สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับช่องมะดันบระเบิดโบดนะครับ
วันนี้
ผมมะดันบระเบิดโบด
วันนี้เรามาทำบุญค่ะ ไม่ต้องแนะนำตัวนะคะ ยังไงถ้าดูทุกคนเห็นไปแล้วก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่าฉันเป็นใคร
วันนี้เรามาทำบุญที่
ใช่ วัดถ้ำผ้าบาง
วัดถ้ำพระบางนะครับ บ้านหนองแวงตำบลวาริชอำเภอวาริชจังหวัดสกลนครนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะมีน้ำส้มเกล็ดหิมะมาแจกกับ
น้ำส้ม สปอนเซอร์ไม่มีนะคะ
กับน้ำดื่มตลอกเจริญนะครับ
กำลังรอสปอนเซอร์เข้านะคะ
ผ่านอย.แล้วนะครับ
รอสปอนเซอร์น้ำส้มนะคะหรือใครอยากทำบุญ
ตอนนี้ก็คือ เราก็เอารถตู้มาแล้วคราวนี้ ถนนเต็มครับ ถนนรถจอดเต็มแล้วขึ้นไม่ได้
รถติด
เออ
ไป
เราก็ได้ได้รอเราก็ได้
ขึ้นไปเลย
ก็แจกตรงนี้แหละ
แจกข้างถนนแบบนี้นะครับ
อ่ะฮะ
รอคนเดินผ่านไปผ่านมา แต่เราก็จะเดินขึ้นไปนะ
ย่างไปเยอะ
ฮะ
ไม่ไม่ได้
ไปเก็บภาพให้ดู
ไม่ไกลนิดเดียวเดินมากูเดินมาได้เลย
ไม่ได้เอาบทให้เขาหรอกคนนั้นอะ
เหมือนมันหอบแหบแหบแล้วก็
เอ้ยข้างบนเป็นเอ้ยข้างเทิงเป็นไงบ้างเพื่อน
ก็ คนเยอะคนเยอะ
เออ
อ่า
อ๋อวันนี้คนเยอะ
อืม
วันทำบุญ
มาตั้งแต่ตีสี่นะคะ
มาตั้งแต่ตีมาตั้งแต่ตีสี่วะ
ดูหน้า
เลยตีสี่
มึงกินกินข้าวกินน้ำหรือยังเนี่ย
ยังเลย
อ๋อ
ตื่นมารอแต่เที่ยงคืน
อ๋อนี่นี่นี่รถเขาพระเขาขึ้นได้อยู่
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นยังไงมันขึ้นบ่ได้
ขึ้นไม่ได้ค่ะ ขึ้นไม่ได้
นี่ซาเล้งคนไหนนี่นะ
เขาจะบอกว่าแบบมือบ๊ายบาย
ไม่ได้บายบายเด้อบอกว่าขึ้นไม่ได้
เพราะพ่อใหญ่อันนั้นเป็นบา
มันขึ้นมาได้
โอ้ยดูดูเอ๋วทำนะฮะ
นี่นายกกับพี่
เอว
อืม
แชมป์
เอวลั่นฟัดละ
เออ ให้อันเบาๆเขาอยู่
โอ้ยเอ๋วทำนะฮะ
โอ้ย
ไปค่ะ
ไม่
สายบุญค่ะ
ไปครับแล้วเราก็จะขนของขึ้น
โอ้ตัวตัวสี่
ข้างบน เอาเอาจับข้างหลังจับข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้นรถตู้มือด้วยตอนนี้กัน
ดูนะคะ นักแข่ง
เสื้อเสื้อ
ไก่ นักแข่ง
ซื้อทางนี้พร้อมแหละ
เป็นไงบ้าง มาทำบุญ
เมื่อย เมื่อยอ่อนซ้อมมาได้ออกกำลังกายโดน
เฮ้ยแม่
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับในวัดทำโรงทานเราจะไปหา ซุ้ม
ลงทาน
ซุ้มที่เราอยู่
ไป ลงทานนะคะ
คุณชัยวันลาดชมพู สี่ร้อยบาท รวม สี่พันห้าร้อยสามสิบบาท
อันนี้ ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งไข่ย่าง
มากันตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
การขายดีเลยใกล้หมดแล้ว คนต่อแถวเยอะเลย เต็นท์เราอยู่นี่
จานยนต์
เต็นท์เราขายดีมากกับข้าวหมดแล้วเหรอ
นึกว่า
หมดแล้วเหลือแต่น้ำส้ม
จานยนต์ มารับไป ภาวนาด้วย
อร่อยไหมครับ กินวันนี้กินอะไรไปบ้าง ไม่รู้ไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
กินครับพูดเลย เขินเขินกล้องครับ
มานะครับ มาเยอะนะครับแต่ว่าที่รับที่มากับพระ
น้ำส้มเราเยอะแยะเลย แม่ค้าคนสวย แม่ค้ามาทำโรงทานน้ำส้ม
น้ำส้มกับสตรอเบอรี่จ้ะเอาเลยนะ
คนเอามาก็สวย
มีสตรอเบอรี่
เอามาเลยเล่นแถวกันขึ้นกันพระเจ้าเอาขึ้นใกล้ดีละไม่ต้องพัก เล่นแถวกันเอานะครับมันจะมาหลงนะครับมันจะมาหลงจะมาสับสน มันมีบัตรบัตรที่ไปมาได้เลย มีบัตรมาอยู่ บางบาง บางวัดมีสองใบสามใบครับ
เอาเลยค่ะหยิบเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ
หยิบอะไรฮะ
หยิบน้ำส้มเลยค่ะ
เขาล่อเขาล่อพี่น้องเขา ล่อ เออลาพี่น้องคนกับ เออมาหอดอะไรแต่แต่หอด
เมื่อคืนนี้กูก็คือตื่นขึ้นมารอตั้งแต่ตีสี่ตีตีเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ไม่อย่างนะ
ออกรถตีสี่
ไปแสออกออกรถไปแส
ออกรถมานี่ตีสี่
อ๋อ
เออ
เออ
กูรอตั้งแต่ตีสองตื่นตอนตีหนึ่งตีสองกูตื่นมา
มึงมึงท้าตีสองตื่นตีสี่
เออ
หมายความว่าจังไหน
กูฮะกูตื่นมาตั้งแต่ตีสอง
เออ
มาตั้งแต่ตีสี่
อ่าเพื่อ
ก็มาท้าแล้วยังเตรียมของไม่ทันนะ
อ๋อเพื่อทำบุญเพื่อทำบุญ
ตัวสองชั่วโมง ก่อนเวลา
อ่ะแก้วหมดแล้วครับ น้องน้องชงให้พี่หน่อย
เป็นคนตรงต่อเวลามาก
เอาไหนบอกว่าเป็นใครคะ เออ
นี่นะครับไม่ใช่มีแต่น้ำโค้กนะครับน้ำดื่มตกเจริญ
แต่ออยออยอยู่ไหน
ผ่านอยด้วยนะครับมีอย ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้น กองกฐินนะครับเขาข้างบนเราจะไปทำบุญข้างบนกันเราไปดูว่าคนจะเยอะไหมครับ ไป
มาหอดนะถึงเครื่องดูคนมาหอดก่อนโอ้ หาพี่น้องมาแจกข้าวเป็นก่อนอะไร อันยื่นพอ อันมีหลานหลายก็เอาไปหลายเด้อพ่อใหญ่เด้อมีหลานหลายก็เอาไปหลาย
ทางนี้ทางนี้
มีลูกมีหลานไปฝากลูกฝากลูกฝากหลานนะครับ เออว่า เมื่อหอดเพื่อนพ่อใหญ่เจ้าได้อีหยังมาต้อนแน่นี่ละลูกหลานได้ใช้ลัดแขนเป็นสิริมงคลนะครับให้ลูกให้หลานนะครับ ครับมาแล้วครับช่างภาพมาแล้วนะครับกำลังเดินทางเข้ามาถึงนะครับ น้องหมันเจ้าหันหน้าไปหาช่างภาพแน่เขาว่าถ่ายทำน่ะออกอากาศอยู่นี่น่ะเออว่าเป็นธรรมดา ผู้ไทยก็ว่าเป็นธรรมดาเด้แนวผู้ไทยก็เป็นธรรมดาเด้
ครับ รถที่ประกาศต่อไปนี่ก็ให้เคลื่อนแล้วนะครับเด้อเพราะว่าถ้า เคลื่อนจะรถที่ผมประกาศต่อไปเอามันสิออได้รถนะครับ โมใบไม้สามหนึ่งหนึ่ง สี่ กาฬสินธุ์ครับสถานีบยเก้าสามสามเก้าสกลนคร
ธนากรเนาะครับ
บจหนึ่งสองเจ็ดแปด
ฝ่ายขัน
กทม บลหนึ่งเก้า บลเก้าสี่ห้าสามสกลนครกคเก้าเก้าศูนย์แปดสกลนคร
บ้านบ้าน
บลเก้าหกสามเจ็ดสกลนคร บมสามศูนย์
ไป
ห้าแปดสกลนครบ้านแวงนะครับ กบแปดห้าสามห้าสกลนคร และกคเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสกลนคร
เป็นลูกค้าตลอดกเจริญเหรอคะ
รถไม่เคยเป็นเจ้าของครับ
ใส่เสื้อตลอดด้วย พวกหนูอยู่
เอาจำนวน
ตลอกเจริญค่ะ
รถจะไม่เคลื่อนตัวไม่ได้ครับเพราะว่าบางท่านก็ยังติดลมอยู่รถที่ไปช่วยเลยก็ไม่ได้ครับรถไทยไปดึงก็ไปก็ได้ครับเอาพยายามเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยครับ
เอานี่เลยครับครับ
ข้างหลังพ่อข้างหน้าพ่อ อันมวยเลยเครื่องไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
บ้านเขาบอกให้มีหมักเดือนนี่ไหม บ่มีเลยเนาะ บ่ค่อยมีในบ้านเขา หมักเดือนใช่ไหมมันบ่ค่อยอยากมีเลยนะ
ลวกตอนเอ่อ
เห็นบ่ครับหมากเดือยบ้านเฮานะ เออบ้าน
ต่อไปนะครับสายนะครับสาย นายแพทย์นายแพทย์วรการ
เลือดซ้ำนี่บ่เลือดซ้ำนี่บ่
เขานี่บ่มันจะแก่อยู่ครับแก่มันจะเป็นเป็นสีดำ หมากเดือยใช่ไหมโบราณเฮานะ บัดนี้มันมันยัง
บ้านศรีวิไสนะครับ
เวลากินเขาสิต้มต้มแล้วเขาก็ไม่แกะเอามันจะมีข้างในมันน่ะ
อ๋อที่เป็นลูกเดือยไปใส่น้ำเต้าหู้
เออลูกเดือยนั่นแหละครับ
นะครับสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทสาธุอนุโมทามิ
ลูกเดือยกับลูกเดือย
เป็นน้ำปั่นเนาะ
พี่น้องลูกหลานบ้านศรีวิไสที่งานนะครับ
ใช่บ้านเลย
คนทำบุญ คนใจบุญตื่นตั้งแต่ตีสี่
เออรู้สึกยังไงครับมาทำบุญ
ง่วงนอนมากเลยครับ
อ๋อกินกินกินข้าวกินน้ำหรือยัง
ก็กินแล้วครับกิน ไก่ย่าง
เมื่อยเมียเมียไหมครับมา
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ง่วงนอนมากเลยครับตอนนี้
ง่วงนอน
เรื่องเพื่อนเพื่อนหน่อย ไปก็ได้พรุ่งนี้เนี่ย
ครับยอด
พรุ่งนี้เดี๋ยวมือวันจันทร์
นะครับที่คณะกรรมการรวมยอดได้ที่ยังไม่เป็นทางการนะครับอย่างนี้นะครับที่ยังไม่เป็นทางการ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ไปขนของต่อ
เดี๋ยวเลยอีกรอบนึงนะครับแล้วก็จะกลับเราจะไป
ไปทำบาปเหรอเมื่อกี้ทำบุญละ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง
ไปไป ไปไปไป
ปิดฝาท้ายหน่อย
ยกขึ้นแล้ว
ลงได้จะที่ไหนล่ะ
ดันเข้า
ก็มี
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ๋อ
อิ่มอกอิ่มใจได้บุญ
ชวนไปมีความสุขกูไม่ชวนไปได้ชวนมาลำบากกูชวนเลย
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ลืมลืมว่า ไม่คำหยาบได้เพราะเด็กๆเขาดู
ไม่ดูรถเก่งพี่บีบอกว่าถ้าอยากหาผู้ชายดีๆให้มาหาในวัด
ใช่
พี่เก่งยังมาได้เลย
แสดงว่าทฤษฎีนี้ก็บอกใช้ไม่ได้ แสดงว่าจริง
โอ้ยพี่บีคือดูดิป่านะ
เออ นี่นะคะ ที่ทำบุญของเราค่ะ
อ่านอ่านอ่าน
วัดถ้ำพระบางบ้านหนองแวงคำอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร ของดีอยู่ที่สกลนครนะคะ
ไม่รู้ซะบ้างว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย
หนูได้ก่อนละถอยเปิดกุญแจรถอยู่ไหน ไปหักออกไปให้หมดเลย
ถอยยาวเลย
ไม่ต้องติดเครื่อง
สู้ไหนต้อง
เอ้า อย่าหักหลายทางนี้ละตุ๊ก ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ฝั่งนี้ก็รถฝั่งนั้นก็รถ
มึงชิดท้ายรถตู้นี่เลยนี่แล้วมึงห้อยไอ้นี่ มึงเดินหน้ามา แล้วมึงเบียดดากรถตู้ให้มันสุด
ผู้กำกับ ผู้กำกับขับรถ
กูยังหาแฟนมึงให้เดี๋ยวนี้นะ มึงหักไปมันสุด มันยังห่างอยู่ ล้อหน้าตก
ตก
เดี๋ยว
ตักตักนั่นแหละ
โอ้ มันมีโอ้
โอ้ ย นี่นะคะคนอยู่หลังพวงมาลัย
ไม่รู้ซะบ้างว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย ก็จบลงไปแล้วในทริปเล็ก ๆ ที่เรามาทำบุญที่วัดถ้ำพระบางนะครับ บ้านหนองแวงก็เสร็จไปแล้วไม่ได้ทำอะไรมาโชว์ฝีมือกันกับรถนะครับ ให้ดูกันแค่นั้นแหละ
คือทั้งคลิปอะกลับรถยาวสุดเอาจริงๆ
จบ นะครับขอบคุณมากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย